สวัสดีค่ะ Nicharas Nicharas Trading นะคะ วันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟนะคะ มุมมองส่วนตัววันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้อาจมีการเทขายเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณรูมาตีสามหลายคนพามาตีสามมาทำอะไรตอนตีสามจ้าโอเคค่ะ มาดูเรื่องแผนที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ ไม่ขึ้นก็ลงจากมาแผนที่หนึ่งก็คือในตัวของการ sell นะคะ อันนี้นะคะมองจากตัว พี เอ นะคะ อดีตของตัวกราฟนะคะ ต้องบอกตรงนี้ว่าเป็นเพียงการคาดการณ์นะคะ ก็ ที พี เอส แอล ตามนี้เลยนะจ๊ะ แผนค่อนข้างที่จะไกลถือยาวนิดนึงอาจจะเป็นวันเลย วันนี้ข่าวสำคัญก็จะมีแค่ตอนประมาณช่วง ยี่สิบนาฬิกาของวันนี้ก็คือข่าวในตัวของการดับการเกี่ยวกับบ้านนะคะ ก็ตัวเลขคาดการณ์ออกมาดีนะคะ หนุนในตัวของเอดอลลาร์กดดันทองนะคะใครอยากอ่านในเป็นก็เข้าไปที่ในตัวของแอปสีฟ้านะจ๊ะ เข้าไปอ่านในตัว Bitcoin ก็ ล้านสามเมื่อไหร่ฉันจะขายทั้งหมดเลยจ้ะ ใครที่ใช้ เอช เอส เอ็ม นะคะ XM นะคะ สามารถนะคะ กดนะคะเข้ามาในกลุ่ม วี ไอ พี